โชคดีใดนะคะกำลังจะหล่นทับคุณนะ <laughs> โชคดีใดจะหล่นทับคุณนะคะ เป็น mini guide นะ ภายใน 30 วันนี้ ว้าว ความสำเร็จความร่ำรวย การเฉลิมฉลอง แสดงว่าสิ่งที่คุณทำภายใน 30 วันนี้ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ หลายคนวางแผนบางอย่าง you in control นะคะ คุณกำลังวางแผนบางอย่าง อาจจะในเรื่องของ budget การเก็บเงินนะคะ วางแผนค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยอยู่หรือเปล่า นะคะ จะได้รับความช่วยเหลือ 4 บวก 6 ก็เป็น 10 นะคะ ความช่วยเหลือนี้นะชัดเจนมากก็จะเป็นเรื่องเงินหรือภารกิจที่คุณทำนะคะ ในเรื่องของเงินมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีได้ แต่คุณจะได้รับการ support จากเพื่อนคุณจากคนที่มีจิตใจเมตตาก็ได้นะคะ เกิดขึ้น แต่สิ่งที่คุณจะได้รับภายใน 30 วันนี้ในเรื่องของข่าวดีหรือความโชคดีที่จะเข้ามาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณทำมาจากอดีต แล้วมันย้อนกลับมาตอบแทนคุณนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีนะ แล้วก็ใกล้เข้ามาทุกที โชคดีเนี้ยน่าเป็นโชคดีในเรื่องของเงินแล้วก็งานนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างเช่น ธุรกิจ การค้าขายนะคะ ข่าวดีที่เราคอยในเรื่องของตำแหน่งอย่างเงี้ยภายใน 30 วัน มันเลิศค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะการทำงานหนัก นะคะ หรือ สิ่งที่เราเป็นนะคะ มาดูไฮไลท์ภายใน 30 วันหน่อย สิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกคุณนะคะ ภายใน 30 วันนะ ไฮไลท์ค่ะ อุ้ยเงินค่ะ คิงถือเหรียญเนาะ ความสำเร็จที่เกิดมาจากการลงทุนลงแรงน้ำพักน้ำแรงของคุณ ความรับผิดชอบ ความน่าเชื่อถือต่างๆ นานา นะคะ ในเรื่องของเงินเนี่ย หรือว่าแม้แต่บางคนทำธุรกิจส่วนตัว หรือคุณต้องรับผิดชอบคนหมู่มาก นะคะ ไม่มีใครทำแทนได้อย่างเงี้ย ไฮไลท์ของคุณคือ ความน่าเชื่อถือการเงินที่มั่นคงนะคะ หรือผลลัพธ์จากธุรกิจของเราก็ได้นะ ห้าถ้วย ห้าถ้วยคุณจะต้องมองถึงสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก้าวข้ามผ่านอดีต นะคะ หรือความสูญ อะไรนะความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น อย่าลืมนะคะ ความผิดพลาดมันคือกำไรของชีวิต ดังนั้นคุณจะต้องมองถึงสิ่งที่คุณมีอยู่เหลืออยู่ อย่าไปมองถึงสิ่งที่มันหายไปหรือผิดพลาดไป นะคะ แต่สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว ตอบเลยว่ามันคือ กำไรมันเป็นบทเรียนที่มีคุณค่า ไม่มีใครไม่เคยพลาด คนที่ไม่เคยพลาดคือคนไม่ทำอะไรเลย แล้วถึงจะเป็นอดีตที่เคยผิดพลาด แต่อดีตไม่ใช่ตัวการันตีหรือตัวที่จะวัดผลอนาคตของคุณ ดังนั้นโชคชะตาอยู่ในกำมือของคุณ นะคะ คุณคือผู้สร้างเอง อ่ะ บางคนนะคะ คุณโฟกัสที่งานมากเลย อย่างเช่นพยายามปกป้องการแข่งขัน การสอบ นะคะ หรือว่าการเคลียร์งานต่างๆนานา จะรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ แต่คุณก็สู้ด้วยตัวของคุณ คือแบบต้องภูมิใจในตัวเองนะคะ อย่างน้อยคือหนึ่งนะ เวลาที่เราเครียดหรือว่าท้อเยอะๆ คุณยังมีงาน คุณยังมีโอกาสที่จะทำ คุณยังมีโอกาสที่จะสู้ นี่คือสิ่งที่แบบดีสำหรับคุณ นะคะ แต่ไพ่ใบนี้บอกไว้เลยว่า การเงินความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็พร้อมกับความว่าความสำเร็จที่เพียบพร้อมน่ะ คุณจะทำมันได้ภายใน 30 วันนี้กับสิ่งที่คุณทุ่มเท นะคะ กับสิ่งที่คุณทุ่มเทไป อ่ะ ขอพรหน่อยนะคะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร บ้างที่คุณควรรู้ตอนนี้ 3 ใบ เพียง ว้าย The Sun ค่ะ ปาฏิหาริย์โชคลาภโชคดี พลังชีวิตนะคะ คุณได้พรนี้ นะ พยายาม manifest พยายามแบบสวดมนต์ทำสมาธิอธิษฐานนะคะ ในช่วงเวลานี้ ใครที่แบบเจ็บป่วยไม่สบาย คุณจะหายดี แบบหายดีชีวิตมีชีวิตชีวาขึ้น นะคะ หรือว่าแม้แต่ใครนะคะ ที่พยายามที่จะ unlock heart chakra หรือว่า healing เยียวยาจิตใจของตัวเอง เป็นช่วงที่ดีมาก คุณควรที่จะหันมาสนใจตัวเอง รักตัวเอง และเห็นคุณค่าของตัวเองทำเพื่อตัวเอง นะคะ ถึงคนที่มาเจอคลิปนี้ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ คุณได้รับโอกาสอยู่เสมอ ดังนั้นคือ คุณขอบคุณตัวเอง ขอบคุณโอกาส นะคะ แล้วก็พยายามที่จะแบบ ขอบคุณประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก้าวข้ามผ่านมันนะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณโชคดีได้รับกับสิ่งดีๆนะคะ เลิฟๆค่ะ